สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการ add LAN ในโปรแกรม VMware นะครับ ที่เราจะสามารถใช้งานคล้ายๆว่าผมต้องการใช้คอมเครื่องนี้ ทำเป็นMikroTik ใช้แล้วใช้โปรแกรม VMware นะครับ เป็นตัวจำลอง ผมจะมี สมมติผมมี LAN 2 ใบนะครับ มีตัวนี้ครับ ตัวนี้กับตัวนี้ ซึ่งเป็น Wireless นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นของVirtualBox กับตัว VMware นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เข้าไปที่โปรแกรมนะครับ เลือก Edit แล้วก็ Virtual Network Editor นะครับ รอสักครู่ครับกำลังโหลดการตั้งค่า ครับผมVMware Net 0ครับ ก็ให้เรา ทำการเลือก นะครับ เลือกตรง Bridge นะครับ เลือก VMware Bridge 0 แล้วก็เลือก Bridge แล้วก็ตรงนี้ครับ ให้เลือกเป็นการ์ดแลน ตัว Realtek 8021 เป็น Wireless ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Athlon 8131 PCI E-E เนี่ยจะเป็นการ์ดแลนของผมนะครับ ที่ผมบอกว่ามี 2 ตัว ครับผมเราก็เลือกตัวไหนตัวหนึ่ง สมมติผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวศูนย์เลือกนะครับ ครับผม เราก็มาเลือกตัวที่ 8 นะครับ มาเลือกตัวที่ 8 นะครับ ก็เลือกเช่นเดียวกันครับ ก็เลือกเป็นตัว wireless เพราะว่าตัวแรกเราเลือกเป็น Athlon แล้วนะครับ เราทีนี้ก็เลือกแล้วก็กด apply ที่เราเลือกไปจะมีตัว VMnet 0 กับ VMnet 8 นะครับ โอเค โอเคนะครับ เราก็มาเลือกตัว MikroTik ของเรานะครับ แล้วเราก็ทำการ add LAN นะครับ add LAN ตัวที่เราชี้ว่าจะให้มันเชื่อมต่อกับตัวไหนนะครับ โอเคนะครับ เราก็เลือก custom นะครับ เราก็เลือก สมมติผมจะเอา LAN ตัวแรกอะเชื่อมต่อกับ VMnet 0 ซึ่งเราตั้งค่าก็คือเป็นตัว wireless นะครับ โอเค แล้วเราก็ add อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราต้องการ network ตัวที่ 2 ก็เป็น custom VM8 ซึ่งที่เราตั้งค่าตอนแรกนะครับ ก็จะได้ VM0 กับ VM8 เราก็โตโอเคนะครับ ก็จะได้แลนแล้วนะครับสำหรับตัวแรกก็จะเป็นตัว อาจจะเป็นตัวรับเน็ต ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ปล่อยออกในวงแลนจาก MikroTik นะครับ ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ